สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายความแตกต่างระหว่างหน้ากาก เอ็น เก้าห้า แบบที่มีวาล์วกับแบบที่ไม่มีวาล์วนะฮะ ดูว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วมันวิธีใช้งานเนี่ยมันทำแบบไหน มันป้องกันเชื้อโรคได้ไหม เดี๋ยวลองเราลองมาดูกันนะฮะ
N ninety-five respirators come in different brands and types. One of the key features is whether they
มันก็มีหลาย หลาย อ่า หลายแบบหลายสไตล์นะฮะ
have an exhalation valve.
ไอ้แบบนี้ก็คือ ถ้าแบบนี้คือแบบที่มี อ่า วาล์วเอาไว้เปิดปิดเวลาหายใจเข้าหายใจออก เดี๋ยวมาดูว่ามัน มันใช้งานกันแบบไหน ดู ดูวิธีการทำงานของ ของวาล์วตัวนี้ฮะ ว่ามันวิธีการทำงานเป็นแบบ
The use of exhalation valves with N ninety-fives can expose the people around you
นะฮะ ถ้าเราใช้ เอ็น เก้าห้า แบบที่มีวาล์วนะฮะ เวลาหายใจออกเนี่ย ถ้าเราป่วยอยู่หรือเรามีเชื้อ เชื้อโรคอยู่เนี่ย เชื้อโรคมันจะกระจายไว้ได้ฮะ แต่ผ่านทางวาล์วเนี่ยฮะ มันจะออกไปทางวาล์วเนี่ยฮะ ถ้าเป็นเชื้อโรคนะฮะ ถ้า ถ้าเราป่วยอยู่ฮะ เนี่ย ทำให้คน ใกล้ๆเราสามารถ ติดเชื้อได้นะฮะ
to a virus if you are an asymptomatic or
ไม่ว่า ไม่ว่าจะมีอาการหรือไม่มีอาการนะ ถ้าเรามีเชื้ออยู่เนี่ย มันจะออกมาทางไอ้ตรงวาล์วเนี่ยฮะ เชื้อโรคนะฮะ
pre-symptomatic carrier, and it is not recommended for use in a sterile field.
คือไม่แนะนำให้ใช้สำหรับ เกี่ยวกับพวกเชื้อป้องกันเชื้อโรคนะฮะ เกี่ยวกับ ทางการไอ้ที่ว่ากันเชื้อโรคเข้าเชื้อโรคออกนะฮะสำหรับหน้ากาก เอ็น เก้าห้า ที่แบบที่มีวาล์วนะฮะ
Exhalation valves on N ninety-five respirators consist of three parts.
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าทำไมมันถึงป้องกันเชื้อโรคแบบไหนไม่ได้นะฮะ วิธีการทำงานของหน้ากาก เอ็น เก้าห้า แบบที่มีวาล์วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน
The cover, the seat, and the membrane.
จะแบ่งเป็นไอตัววาล์วเนี่ยฮะ มันจะแบ่งเป็นสามส่วนก็คือจะมี cover ก็คือตรงตัวครอบ แล้วก็ membrane membrane นี่คือตัวกั้นอากาศออก อากาศเข้าอากาศออก membrane อยู่ตรงนี้ฮะ ไอ้ตรงนี้คืออากาศมันจะเข้าออกไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะมาดูว่าหลักการทำงานของ membrane นี่มันเป็นแบบไหน แล้วตัว seat นี่ก็คือตัวโครงเอาไว้รับ membrane กับตัวครอบเนี่ยฮะ นี้มาดูว่าทำไมมันถึงป้องกันอะไรยังไงไม่ได้เดี๋ยวมาดูฮะ
Membrane.
Exhalation valves do not have a filter within.
คือตัววาล์วเนี่ยมันจะไม่มีฟิลเตอร์ที่กรองอากาศนะฮะคือ mem membrane เนี่ยมันไม่ใช่ตัวกรองอากาศนะฮะ membrane นี่เป็นเป็นตัวกั้นไม่ให้อากาศ ไม่ให้อากาศเข้าอากาศออกคือว่ามันอากาศผ่านตัว membrane ไม่ได้นะแต่นี้ดูมาดูวิธีหลักการทำงานว่าทำไมมันถึงอ่ามันถึงเอาอากาศเข้าอากาศออกแบบไหนฮะผ่านผ่าน membrane เนี่ยดูเดี๋ยวมาดูหลักการทำงานของ membrane นะฮะแต่ว่าในตรงนี้เขาบอกว่าไม่มีฟิลเตอร์นะก็คือ membrane เนี่ยไม่ใช่ฟิลเตอร์นะอย่าเข้าใจผิดนะฮะ membrane มันเป็นตัวที่กั้นอากาศอากาศเข้ามาฮะอากาศออกฮะเดี๋ยวมาดูว่ามันกั้นอากาศแบบไหนฮะ
The edges of the membrane are made of a flexible
เนี่ยฮะไอ้นี่ตัวโครงมันฮะนี่ตัวครอบเห็นไหมฮะเนี่ยตัวครอบ อันนี้ตัวครอบ อันนี้คือคือส่วนที่อยู่ด้านในอากาศอันนี้อันนี้คือตัวอยู่ด้านนอก ฝั่งนี้คือด้านนอก ฝั่งนี้คือด้านใน อันนี้ตัว membrane นะเหลืองๆนี่คือตัว membrane ก็คือตัวกั้นอากาศเนี่ยไม่ให้อากาศเข้าอากาศออกคือตัวเนี้ยอากาศมันมันผ่านเข้ามาไม่ได้เอาง่ายๆอ่ะแต่ทีนี้มันมันวิธีหลักการทำงานเป็นแบบนี้ฮะ
material that opens and closes depending
เนี่ยฮะพอเราหายใจเข้าเนี่ยเหมือนมันเหมือนตัว membrane เนี่ยคิดถึงว่าเป็นกระดาษปิดไว้ฮะแต่มันไม่ใช่กระดาษนะมันเหมือนเป็นตัวกั้นไม่ให้อากาศเข้าอากาศออกพอเราหายใจเข้าเนี่ย มันจะดูดไอ้ membrane เนี่ยมาปิดปิดไว้ไม่ให้ คือเรา มันไม่ให้อากาศเข้ามาได้อะเห็นไหมฮะแต่ที่เราหายใจเข้าไปได้เพราะว่าเราหายใจเข้าผ่านทางเนี้ยฮะทางตรงนี้ฮะตรงไอ้ตัวตัวหน้ากากที่เป็น เอ็น เก้าสิบห้า ไอ้ตัวนี้มันอากาศมันยังผ่านเข้าไปได้ฮะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยตรงตรงเนี้ยคืออากาศผ่านเข้าไปได้ แต่ตรงวาล์วเนี่ย คือตรงวาล์วเนี่ย อากาศมันมันผ่านเข้ามาไม่ได้ฮะว่า membrane มันกั้นอยู่เห็นไหมแต่ที่เราหายใจเข้าไปได้เพราะว่าไอ้ตรงตัวครอบเนี่ยตรงเนี้ยอากาศผ่านเข้าไปได้ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยอากาศผ่านเข้าไปได้ แต่ตัว membrane เนี่ยอากาศผ่านเข้าไปไม่ได้ฮะเพราะว่ามันมันมีตรงนี้กั้นอยู่นะฮะก็คือตรงนี้พอเราหายใจเข้าเนี่ย มันจะกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือตรงเนี้ยกรองได้ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคทั้งเชื้อไวรัสเนี่ยฮะถ้ามันไม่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 เล็กกว่าอ่า พี เอ็ม สองจุดห้า ฮะมันจะมันจะมันจะผ่านเข้าไปตรงนี้ไม่ได้ฮะนะฮะก็คือตรงหายใจเข้าเนี่ย มันจะช่วยเรากรองได้ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคอะตอนตอนหายใจเข้าเนี่ยเนี่ยหน้ากากเอ่อ เอ็น เก้าสิบห้า นะฮะ ตอนหายใจเข้านะฮะอันนี้อันนี้เรามาว่ากันตอนหายใจเข้านะฮะ ก็คือตอนหายใจเข้าเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนฮะคือกรองได้ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคฮะถ้าเราหายถ้าหายใจเข้านะฮะ แต่ทีนี้มาดูข้อแตกต่างไอ้ตัววาล์วเนี่ยตอนหายใจออกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
Depending on the direction of airflow.
เนี่ยฮะ
As you exhale, the membrane opens
เนี่ยฮะทีนี้ตอนหายใจออกเนี่ย ปัญหาอยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้หายใจเข้านะฮะหายใจเข้ายัง ยังช่วยกรองอ่ากรองฝุ่นกรองอะไรได้เอ๊ะแต่ปัญหาคือตอนหายใจออกเนี่ยฮะ เนี่ยถ้าเราป่วยหรือเรามีเชื้อโรคอยู่ในตัวเราเนี่ย แล้วเราหายใจออกเนี่ย ไอ้ตรงไอ้ตรงหายใจออกเนี่ยคิดถึงว่าเราเป่าไอ้ตัว membrane เนี่ย อากาศมันจะออกไอ้ตรงตรงขอบ membrane เนี่ยมัน เหมือนเราเราเป่าให้ไอ้ตรงขอบ membrane มันเปิดออกฮะ นะฮะ เนี่ยเป่าให้มันเปิดออกแล้วเนี่ยอากาศมันก็จะออกไปเลยแบบเต็มออกไปแบบอิสระเลยฮะ นี่ถ้าเรามีเชื้อโรคอยู่ข้างในตัวเราเนี่ยเชื้อโรคไม่ออกไปกับอากาศที่เราหายใจออกเนี่ยฮะ ตอนหายใจออกเนี่ยถ้าเราป่วยอยู่เนี่ยเราจะไปแพร่เชื้อโรคให้คน คนที่ไม่ป่วยได้ฮะคนที่อยู่ไอ้รอบข้างเราได้ฮะเพราะมันไม่มีอะไรกรองไงฮะ แต่ว่าไอ้ตรงถ้าเป็น เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยถ้าตรงนี้มันยังกรองกรองเข้าทั้งเข้าทั้งออกฮะถ้าถ้าตัวตัวที่มันไม่มีวาล์วเนี่ย มันจะกรองเชื้อโรคทั้งเข้าทั้งออกแต่ว่าตัวที่มีวาล์วเนี่ย มันจะเกาะมันจะกัน ไม่ให้อากาศเข้าเฉยแต่ว่าตอนหายใจออกเนี่ยมันจะออกไปทางวาล์วฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ทั้งเชื้อโรคทั้งอะไรถ้าเราป่วยนะฮะ เราจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ฮะ
As you exhale,
เนี่ยฮะถ้าเราหายใจออกเนี่ยฮะ
the membrane opens outward.
เนี่ย คือ
Exhale.
คือดูฮะคือขอบขอบตรงเนี้ย ถ้าเราหายใจเข้าเนี่ยมันจะดูดไอ้ขอบนั้นมาปิดไว้ทำให้อากาศผ่านเข้าไปไม่ได้เห็นไหมฮะ เนี่ยหายถ้าเราหายใจเข้าเนี่ยปื๊ดเนี่ยมันจะติดขอบตรงนี้อ่ามันจะกันไม่ให้ อากาศผ่านเข้าไปได้นะฮะ แต่ว่าไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะตรงไอ้ตรงตัวกรองเนี่ยมันจะผ่าน อากาศจะผ่านเข้าไปทางนี้แทน แต่ตรงนี้อากาศจะผ่านเข้าไปไม่ได้ไอ้ตรงนี้คือตัววาล์วทั้งหมดเนี่ยฮะอันนี้อันนี้คือวาล์ว อากาศผ่านเข้าไปได้แต่แต่ถ้าเราหายใจออกเนี่ย
The membrane opens
เนี่ยหายใจออกเนี่ยเราจะเราจะอากาศจะดันให้ตัวไอ้ membrane เนี่ยเปิดออกเห็นไหมฮะเพราะมันไม่มีอะไรกั้นตรงนี้ฮะ พอหายใจออกปุ๊บมันก็อากาศก็ออกมาเลยฮะ แต่ตอนหายใจเข้าเนี่ยมันมีตรงนี้กั้นอยู่เห็นไหม พอหายใจเข้าปุ๊บไอ้ตรงนี้มันมาติดตรงนี้ปุ๊บทำให้อากาศมันผ่านเข้าไปไม่ได้ ไอ้ตอนหายใจเข้าเนี่ยมันไม่มีปัญหาคือมันช่วยกรองเชื้อโรคกรองฝุ่นได้ แต่ตอนหายใจออกเนี่ย มัน ไอตัววาล์วเนี่ยมันเปิดออกฮะเห็นไหมหายใจออกเนี่ยวาล์วมันเปิดออกแล้วทำถ้าเรามีเชื้อโรคอยู่เนี่ย เราก็จะไปแพร่เชื้อโรคให้คนอื่นได้นะฮะเนี่ยไอหน้ากากที่มีวาล์วเนี่ย
Outward, creating a gap in between the membrane and the
เนี่ยฮะหายใจออกเห็นไหมฮะ เนี่ยอากาศถ้าเราถ้าเรามีเชื้อโรคอยู่เนี่ย มันก็จะเนี่ยหายใจออกอากาศเชื้อโรคก็มากับอากาศที่เราหายใจออกไปเนี่ย เห็นไหมเพราะว่าตรงนี้มันมันวาล์วมันเปิดออกนะฮะ คือหายใจ หายใจเข้าเนี่ยวาล์วมันปิดทำให้อากาศมันเข้าไปไม่ได้ แต่ว่า อากาศมันยังผ่านในตรงไอ้ตรงไอ้ตัวกรอง เอ็น เก้าสิบห้า ได้เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยอากาศมันผ่านเข้าออกได้แล้วมันก็กรองทั้งเข้าทั้งออก แต่ตัววาล์วเนี่ยมันไม่ได้กรองตอนออกนะฮะเห็นไหมมันมันมันออกแบบอิสระเลยฮะ เห็นไหมถ้าเรามีเชื้อโรคอยู่เนี่ยเราก็จะแพร่เชื้อโรคให้คนอื่นได้นะถ้าเราใช้หน้ากากที่มันมีวาล์วเนี่ย
seat for moist air to escape freely. In the open state, aerosol particles travel
เนี่ยฮะถ้าหายใจออกเนี่ยมันถ้าเรามีเชื้อโรคเนี่ยเชื้อโรคมันจะออกมากับอากาศที่เราหายใจออกไป
freely around the membrane. As you inhale, the membrane remains
แต่ถ้าเราหายใจเข้าเนี่ยมันจะดันดันไอ้ขอบ membrane เนี่ยมาปิด ปิดกับไอ้ตรงสันเนี่ยที่ที่มันเป็นตัวตัวพักไว้เนี่ย ตัวโครงข้างหลังเนี่ยมันจะพักไว้ทำให้อากาศมันผ่านเข้าไปไม่ได้เนี่ยมันจะมีสันนี้กันไว้อยู่ฮะ พอหายใจเข้าปุ๊บสันตรงนี้กันไว้อากาศตรงนี้มันผ่านเข้าไปไม่ได้ละ แต่ที่เราหายใจได้ว่ามันผ่านตรงตัวกรองตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันยังกรองได้เนี่ยไอ้ตรงนี้คือกรองทั้งเข้าทั้งออก แต่ตรงเนี้ยคือไม่มีอากาศผ่านเข้าไปได้เลยเนี่ยตอนหายใจเข้าเนี่ยอากาศไม่ได้ผ่านเข้าไปทางวาล์วฮะ แต่ตอนตอนหายใจออกเนี่ย
in its flat, closed state that adheres to the seat firmly. In the closed state,
เนี่ยฮะอากาศมันจะผ่านเข้าไปทางวาล์วไม่ได้ฮะตอนหายใจเข้าฮะ
the membrane blocks the incoming air and airborne particles
เนี่ยฮะแล้วคือตอนหายใจเข้าเนี่ยมันก็คือจะ กันทั้งเชื้อโรคทั้งฝุ่นเลยฮะแต่ว่า เอ่อแต่ตรงนี้คืออากาศเนี่ยไม่ได้ผ่านเข้าทางวาล์วนะฮะตอนหายใจเข้าเนี่ยอากาศมันจะผ่านเข้าทางไอตัวครอบ เอ่อก็คือว่าผ่านเข้าทางตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย เนี่ยอากาศตรงนี้มันยังมันจะกรองตรงนี้ได้อยู่ฮะตัวนี้ตัวกรองตัวฟิลเตอร์เนี่ย แต่ตรงนี้คืออากาศ ผ่านเข้าไปไม่ได้ฮะตรงนี้ ว่ามันเป็นวาล์วกั้นอากาศไม่ให้อากาศเข้าฮะ เนี่ยตอนเราหายใจเข้าเนี่ยปุ๊บมันจะดูดไอ้ตัวนี้มาปิดไว้ทำให้อากาศมันเข้าไปไม่ได้ตอนหายใจเข้าเนี่ย อันนี้ก็คือกรองได้คือหายใจเข้าเนี่ยกรองได้ กรองทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคนะตอนหายใจเข้าเนี่ย
particles, and you breathe filtered air through
เนี่ยเนี่ยเนี่ย คือตรงเนี้ยอากาศเข้าไปไม่ได้เลยฮะตรงตรงวาล์วเนี่ยอากาศไม่เข้าไปไม่ได้แต่ว่าที่เราหายใจเข้าแล้วอากาศเข้าไปได้เนี่ยมันจะเข้ามาทางนี้เนี่ย ทางตัวตัวครอบทั้งหมดเนี่ยตรงนี้แต่ตรงนี้คือกรองทั้งเข้าทั้งออก แต่วาล์วเนี่ยมันไม่ได้กรองฮะวาล์วมันกั้นไปเลยฮะคือหายใจเข้าเนี่ยอากาศผ่านผ่านเข้าไปไม่ได้เนี่ยวาล์วมันจะกั้นไว้หมดเนี่ย แต่อากาศมันจะผ่านมาทางตัวกรองเนี่ยตรงเนี้ยตรงขาวๆเนี่ย มันจะผ่านเข้ามาในตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยผ่านเข้ามาได้ แต่วาล์วเนี่ย อากาศจะผ่านเข้าไปไม่ได้ ก็คือตอนหายใจเข้าก็กรองทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคได้ฮะตอนหายใจเข้าเนี่ย นี่มาดูตอนหายใจ ออก
The dense meshwork of fibers that compose the respirator. An N ninety-five respirator with an exhalation valve achieves personal protection, but not source control protection.
เนี่ยฮะ มันป้องกันเราจากอ่า สิ่งรอบข้างเราได้นะพวกฝุ่นพวกเชื้อโรคอะป้องกัน จะเข้าไปได้แต่ว่า ป้องกันตอนเราเราเป็นตัวแพร่เชื้อโรคไม่ได้ฮะตอนเราถ้าเราเป็นถ้าเราติดเชื้อแล้วเนี่ย เราจะไปแพร่มันจะแพร่เชื้อโรคให้คนอื่นฮะเพราะว่ามัน ไอ้วาล์วเนี่ยมันมันไม่กั้นตอนเอาตอนหายใจออกเนี่ยมันอากาศจะออกไปจากวาล์วออกไปทางวาล์วฮะมันไม่ได้กรองเลยฮะ ก็คือออกไปแบบ อันนั้นเลยอ่ะเป็นแบบไม่มีกรองเลยอ่ะ
This means that it provides the same level of protection to the wearer
เนี่ยถ้าเป็นถ้าคนรอบข้างเรา มีเชื้อโรคเนี่ยอ่ามันจะช่วยกรองได้ตอนเราหายใจเข้าเนี่ย นะเชื้อโรคมันจะไม่เข้าไปหาเราเนี่ย อันนี้ถ้าในความว่าเราไม่ได้ป่วยนะฮะ นี่ถ้าเราแข็งแรงดีเราไม่ได้ป่วยเนี่ยเออมันจะช่วยป้องกันเชื้อโรคกับฝุ่นได้
as one that does not have a valve. However, because the exhalation valve allows unfiltered exhaled
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ถ้าเราป่วยเนี่ย เชื้อโรคมันออกมาทางวาล์วครับเพราะว่าวาล์วเนี่ย มันจะปล่อยอากาศออกคือวาล์วเนี่ยมันเอาไว้กั้นอากาศเข้าตอนเราหายใจเข้าเนี่ยอากาศจะผ่านเข้าไปไม่ได้ เห็นไหมฮะมันจะกั้นถ้าถ้าเราไม่ใช่คนป่วยเนี่ยเออมันจะช่วยได้ แต่ถ้าเราป่วยเนี่ยเราจะเป็นคนมันจะ มันจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นนะเพราะมันมันกั้นแค่ตอนหายใจเข้าฮะแต่ตอนหายใจออกมันไม่ได้กั้นนะ
air to escape. It puts the people around you
เนี่ยฮะถ้าเราเป็นตัวแพร่เชื้อเนี่ยมันไม่เราใช้แบบเป็นวาล์วไม่ได้ฮะมันจะไปแพร่เชื้อให้คน
at risk if you are an asymptomatic carrier.
ถ้าเราไม่มีอาการหรือเราไม่รู้ว่าเรามีเชื้ออยู่เนี่ยมันจะไปแพร่ให้คนอื่นฮะมันใช้ไม่ได้ฮะกากบาทนี่คือ source control protection ก็คือว่าไม่สามารถเอ่อถ้าเราเป็นตัวแพร่เชื้อเนี่ยเราป้องจะไปป้อง มันจะป้องกันไม่ได้ฮะมันจะไปกระจายให้คนอื่น
So what is an exhalation valve for if
อันนี้เราเรานี้ต้องมีคำถามมาว่าอ้าวแล้วทีนี้หน้ากาก หน้ากากที่มีวาล์วเนี่ยถ้ามันมันป้องกันแพร่เชื้อไม่ได้เนี่ยเขามีวาล์วไว้ทำอะไรอ่าเดี๋ยวอันนี้เรามาอธิบายอีกนิดนึงว่าทำว่าทำไมถึงหน้ากากของบางชนิดถึงว่าถึงต้องมีวาล์วนะฮะ อันนี้ไอ้หน้ากากที่มีวาล์วเนี่ยเขาใช้ใช้กันแบบนี้
not optimal for seeing patients.
คือไม่เหมาะสมสำหรับอ่าผู้ป่วยฮะคนที่เป็นผู้ป่วยไม่ห้ามใช้เลยดีกว่า หรือว่าคนที่ป่วยแต่ไม่มีอาการก็ใช้ไม่ได้ทีนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าใครว่าเราป่วยหรือไม่ป่วยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าเป็นเกี่ยวกับ คนป่วยเนี่ยเขาห้ามใช้ฮะแบบที่มี แบบที่มีวาล์วนะฮะ เกี่ยวกับพวกไอ้ป้องกันเชื้อโรคนะฮะห้ามใช้นะฮะ
Exhalation valves on respirators were invented for industrial use.
คือไอ้ เอ็น เก้าสิบห้า แบบที่มีวาล์วเนี่ย คือประโยชน์เนี่ยเขาออกแบบให้สำหรับ คนที่ใช้ในสำหรับอุตสาหกรรมหรือแบบป้องป้องกันฝุ่นไอ้ที่มันละอองที่มันเล็กๆอ่ะที่มัน ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มัน ละอองฝอยละอองเล็กอ่ะใช้ในโรงงานอ่ะ คือป้องกันฝุ่นได้เอาง่ายๆ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยแบบมีวาล์วเนี่ยป้องกันฝุ่นได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยป้องกันได้ ไอ้แบบที่มีวาล์วฮะ
An exhalation valve keeps the face cooler and reduces moisture
นะฮะเพราะว่าไอ้วาล์วระบายเนี่ยมันทำให้ไอ้ตรงเนี้ยเราไม่อึดอัดเพราะว่ามัน มันช่วยระบายพวกละอองน้ำพวกเอ่อ ความร้อนออกไปทางวาล์วได้นะฮะ แต่มันไม่ป้องกันเชื้อโรคนะฮะถ้าเราติดเชื้อเราจะแพร่เชื้อไปได้ ก็คือช่วยให้ไอ้มันไม่ไม่ร้อนอบอ้าวถ้าใส่หน้ากากอยู่ฮะ เนี่ยช่วยลดอุณหภูมิกับช่วยลด ความชื้นในในในตัวครอบหน้ากากเนี่ยถ้าไปใช้ในงานอุตสาหกรรมครับ หมายถึงว่าพวกป้องกันฝุ่นได้นะฮะ
buildup inside the face piece, while industrial workers
เนี่ยฮะพอหายใจออกปุ๊บมันก็จะอ่าเอาทั้งไอน้ำทั้งความร้อนออกไปได้อ่า ก็คือการฝุ่นไม่ให้เข้าอ่ะ ไอประโยชน์ของไอ้หน้ากากที่ใช้วาล์วเนี่ย ก็คือไว้เอาไว้ระบายอากาศออกแต่ว่า มันก็จะระบายเชื้อโรคไปด้วยนะถ้าเราถ้าเราป่วยฮะ ก็คือประโยชน์ของวาล์วเนี่ยก็คือเอาไว้ใช้กันฝุ่นอย่างเดียว คิดง่ายๆอ่า ถ้าเป็นการฝุ่นอะว่าการฝุ่นไม่ให้เข้าให้ไม่ไม่ให้เราหายใจเข้าฮะ คือประโยชน์ของวาล์วเนี่ยมันเอาไว้เฉพาะตอนหายใจเข้าฮะแต่ตอนหายใจออกเนี่ยมันเหมือนว่า มันเอาไว้ระบายความร้อนกับระบายความชื้นอ่ะเออมันทำให้เราหายใจสะดวกขึ้นไงฮะ แต่มันจะไม่ช่วยในเรื่องการไอ้ป้องกันการแพร่เชื้อโรคนะฮะ
work a long shift. All providers are required to wear a mask for social distancing when
นะฮะ มันต้องใส่แม ส
they aren't caring for patients.
เนี่ยถ้าเป็นผู้ป่วยเนี่ยต้องใส่แมสแบบปกติฮะไม่ห้ามห้ามใช้แบบมีวาล์วเด็ดขาด
Similarly to an N ninety-five with an exhalation valve, masks for social distancing with exhalation valves are also ineffective at preventing
เนี่ยฮะถ้าถ้าเราป่วยแล้วเราใช้แบบมีวาล์วเนี่ยมันจะไปแพร่เชื้อต่อให้คนอื่นได้ฮะ
infections. Do not wear a mask with
เนี่ยฮะห้ามใช้ฮะ
an exhalation valve, even just for social distancing.
ห้ามใช้นะฮะถ้า หน้ากากที่มีวาล์วสำหรับคนที่ป่วยฮะหรือว่าคนป่วยแล้วมีอาการเราก็ไม่รู้ฮะก็คือเกี่ยวกับเชื้อโรคเนี่ยห้ามใช้นะอากาศที่ไอ้แมสที่แบบ ใช้วาล์วเนี่ย เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยเราเราเน้นป้องกันสำหรับคนที่ป่วยแล้วไม่ให้แพร่เชื้อนะฮะ สำหรับหลักหลักการแพร่เชื้อเนี่ยก็คือป้องกันคนที่จะไปแพร่เชื้อต่อ แต่นี่ไอ้มีวาล์วเนี่ยมันมันกลายเป็นว่าไปแพร่เชื้อต่อได้นะ
While at a nurse's station or walking
เนี่ยห้ามใส่เนี่ยเขาบอกห้ามใส่ ทั้งในโรงในโรงพยาบาลนะห้ามใส่ ทั้งผู้ป่วยทั้งทั้งหมอทั้งพยาบาลเนี่ยเขาห้ามใส่ ว่ามันจะไปแพร่เชื้อต่อให้คนอื่น
around the clinic or unit in order to protect your colleagues. N ninety-fives are recommended for
เนี่ยมันบอกว่า มันต้องใช้ไอ้หน้ากาก เอ็น เก้าห้า แบบที่ หน้ากาก เอ็น เก้าห้า แบบที่ไม่มีวาล์วเนี่ยฮะใช้แบบ คือใช้ได้แต่ต้องไม่มีวาล์วนะฮะเอาง่ายๆว่าถ้าไม่มีวาล์วเนี่ยมันก็จะ กรองอากาศทั้งตอนเข้าตอนออกแต่ถ้ามีวาล์วเนี่ย มันจะกรองแค่ตอนอากาศเข้าแต่ว่ามันไม่กรองตอนอากาศออก ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราป่วยแล้วเนี่ยเราจะไปแพร่เชื้อต่อให้คนอื่นได้
airborne contact precautions. An N ninety-five without a valve will keep your patients
เนี่ยฮะเนี่ยฮะอันนี้คือ เอ็น เก้าสิบห้า เหมือนกันนะฮะแต่ไม่มีวาล์วฮะ เห็นไหมฮะมันจะมันจะอ่าป้องกันเชื้อโรคนะเชื้อโรคมันจะออกไปไม่ได้นะเพราะมันไม่มีวาล์วฮะ มันก็จะอยู่เชื้อโรคมันก็จะติดอยู่ในหน้ากากนะฮะเพราะว่าหน้า ว่าหน้ากากเนี่ยมันกรองเชื้อโรคได้ไม่ให้คือเชื้อโรคมันผ่านผ่านหน้ากากออกไปไม่ได้ฮะเห็นไหม เนี่ยเชื้อโรคมันก็จะอยู่ในนี้มันจะไม่แพร่ให้คนอื่นนะแบบหน้ากาก N เอ็น เก้าห้า แบบปกติเนี่ยฮะ มันจะกันไม่ให้เชื้อโรค ออกไปแพร่ให้คนอื่นได้ถ้าเราป่วยแล้วนะฮะ
and colleagues safer.
นะแล้วเพื่อนเราก็คนรอบข้างเราก็จะไม่ติดเชื้อไปด้วยนะเพราะว่ามันป้องกันไม่ให้เชื้อโรคออกไปนะ
It is best to follow the manufacturer's resources to find out
เอาง่ายๆคือหน้ากากที่มีวาล์วเนี่ยเขาเอาไว้ใช้กันฝุ่นอย่างเดียว กับใช้ในโรงโรงงานอุตสาหกรรมนะไม่ได้ไม่ได้ให้ใช้ทางการแพทย์ไม่ให้คือไม่ได้ให้ใช้ในโรงพยาบาลเอาง่ายๆอ่ะ เพราะว่ามันยังสามารถไปแพร่เชื้อต่อให้คนอื่นได้ สำหรับคนที่ที่ป่วยแล้วฮะ แต่ถ้าถ้าเอาไว้ใช้กันฝุ่นกันพวกสารเคมีอะไรเงี้ยที่มันเป็นละอองฝอยเล็กๆเนี่ยฮะมันเอาไว้ใช้เอาง่ายๆมันไว้ใช้ในโรงงานนะ
Whether your respirator is safe to use in healthcare settings. If you have a respirator with an exhalation valve and cannot confirm its safety, we recommend that you get another respirator.
เนี่ยถ้าไม่แน่ใจก็คือว่าใช้แบบที่ไม่มีวาล์วอ่ะ จะปลอดภัยสุด
Without a valve.
โอเคฮะ น่าจะพอเข้าใจหลักการทำงานของหน้ากากที่มีวาล์วกับไม่มีวาล์วแล้วนะฮะ อันนี้ก็เพื่อประโยชน์ของอการใช้งานของทุกคนนะฮะ จะได้รู้วิธีใช้ที่ถูกต้องนะฮะ วันนี้ผมว่าอธิบายแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ